วันจันทร์ที่ 24 กรกฎาคม พศ 2566 ก็ผมข้าพเจ้าบุญดียกดี ก็ได้นำ สมเด็จหลวงพ่อวัดไร่ขิงรุ่นย้อนยุคกับผมนะนี่เป็นพระที่จากการทำบุญทอดกฐินมาครับผมนะ มาพศจำไม่ได้ผมตรงเนี้ย59หรือ60ไม่รู้ว่าผมนะคือทำบุญ100 บาทเนี่ย ได้พระหนึ่งองค์กับผมนะ ก่อนทอดกฐินสักพักหนึ่งกับผมสัก7 วัน 10 วัน 15 วันประมาณนี้ครับผมนะเนี่ยข้าพเจ้าทำบุญมา300อ่ะ ได้พระมา3 องค์กับผมนะ ก็ขอเพื่อนอีก10 องค์กับผมเพื่อนทำบุญ 2,000 เนี่ย ข้าพเจ้าก็ได้นำพระเนี่ยไปแจก ไปแบ่งปันให้เพื่อนกับผมนะให้เขาบูชาผมนะ เนี่ยให้ท่านชมดูกับผมนะ คือทองคำที่ท่านเห็นเนี่ยคือว่าทองคำจริงครับผมนะทองคำจาก ที่ลอกจากองค์พ่อวัดขิงองค์ใหญ่ในโบสถ์มาครับผมนะ มาปิดทองเนี่ยสร้างประมาณ 5,000 องค์ครับผมนะ แล้วก็ปิดทองคำใหม่ครับผมข้าพเจ้าจำได้ผมเหตุการณ์นี้ครับผมนะเรื่องนี้ เนี่ยท่านชมดูกับผมนะ เนี่ย ทองอาจจะ เลือนลางไปบ้างครับผมตรงนี้ ก่อน จะชัดเจนกว่านี้กับผมนะเนี่ยท่านชมดูกับผมนะนี่พระแท้แน่นอนกับผมนะ ตอนนั้นถ้าปิดทองคำใหม่กับผมเอาทองคำเก่า จากพระประธานในโบสถ์ลอกมาทำพระนี่กับผมปิดทองพระนี่กับผมนะ เนี่ย ท่านชมดูกับผมนะ ทุกท่านทำบุญ100 บาทก็ได้พระหนึ่งองค์กับผม เป็นพระที่เมตตาครับผมนะพระที่ศักดิ์สิทธิ์ครับผมนะ หลวงพ่อวัดไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมครับผมนะให้ท่านชมตรงนี้ครับผมนะ ก็หลายปีแล้วครับผมทองคำอาจจะ ลางเลือนไปบ้างครับผมตรงนี้ ที่แพงๆก็พศ2514นะครับตรงนี้ หรือพิมพ์กดลายในมือรุ่นแรกท่านน่ะ ใช้ได้หมดครับผมตรงนี้ นี่ก็รุ่นพิเศษหน่อยครับผมนะ มีทองแปะครับผมตรงนี้ อันนี้จากทอดกฐินมาสร้าง 5,000 องค์ครับผมแล้วก็หมดเลยครับผมแป๊บเดียวก็หมดไม่กี่วันก็หมดครับผมตรงนี้ นะโอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอทุกท่านมีโชคมีลาภร่ำรวย ทุกท่านครับสวัสดีครับ